สนับสนุนโดยใหม่ m i X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
สวัสดีครับ พบกับรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ ผมวุฒินันท์นาหิมครับ วันนี้เรามาพูดคุยกัน เพราะว่าเป็นช่วงท้ายของรายการคุยอย่างเสรี เราจะนับถอยหลังแล้วนะครับ หลังจากนี้อาจารย์เสรีก็คิดว่าคงจะได้ใช้ช่วงเวลาของรายการเล่าเรื่องราวชีวิตของเสรีวงษ์มณฑาที่เป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ตัวเองนะฮะจะไม่เดินตามรอยหรือเป็นส่วนหนึ่งของใคร แต่จะเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ และจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ เราคุยกันมาถึงว่าอาจารย์เสรีเนี่ยเรียนหนังสือจากไทยนะตั้งแต่ระดับอุดมศึกษาเสร็จปริญญาตรีปุ๊บได้ทุนเลยนะครับ ไปต่อถึงเมืองนอกเมืองนาแล้วก็กลับเข้ามา แล้วหลังจากนั้นชีวิตพลิกผันไปในทิศทางไหน ถึงต้องกลับไปเรียนที่เมืองนอกอีกครั้ง เดี๋ยวนี้เรามาพูดคุยกับพี่อีทครับ ดร.เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนพี่เรียนจบปริญญาโทใบแรก ที่ University of Washington ที่ รัฐวอชิงตันเมืองซีแอตเทิล ทันทีที่เรียนจบ <coughs> พี่ไม่รอรับปริญญา เพราะพี่เบื่อเมืองนอกมาก พี่ไม่ชอบเมืองนอกเลย กลับทันที แต่ก่อนจะกลับเนี่ยเนื่องจากว่าพี่จะต้องกลับมาสอนวรรณคดีอังกฤษที่ประเทศไทย
ครับ
พี่จึงคิดว่า <coughs> การได้เห็นอะไรที่เกี่ยวข้องวิชาที่เราจะสอนเป็นสิ่งที่ดีงาม
อืม
พี่จึงทำจดหมายขอมายังเจ้าของทุน หนึ่งขอเดินทางไปนิวยอร์ก เพื่อไปดูละครบรอดเวย์ ซึ่งละครบรอดเวย์ส่วนใหญ่ก็สร้างมาจากวรรณกรรมดังๆ ก็ปรากฏว่าธรรมศาสตร์ก็อนุมัติ ขากลับแทนที่พี่จะกลับทางด้านแปซิฟิก พี่กลับทางด้านแอตแลนติก
อืม
พี่ก็ไปที่อังกฤษ
ครับ
เพราะเราเรียนวรรณคดีอังกฤษ ก็จะไปดูสิ่งต่างๆที่มันปรากฏอยู่ในวรรณกรรม ก็เลยได้มาเที่ยวที่อังกฤษ จากอังกฤษพี่ก็ต่อไปที่ฝรั่งเศส นะครับ ไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยพี่เดินเล่นของพี่คนเดียวไปเรื่อยๆปรากฏพี่ไปเจอถนนสายหนึ่งซึ่งพี่แปลกใจมาก ทำไมมีผู้ชายไปยืนอยู่ตามประตู
อืม
ผลปรากฏถนนนั้นเป็นถนนซ่อง
อ้าวอ๋อแต่เป็นซ่องของผู้ชาย
ไม่ใช่ ผู้ชายไปยืนเพื่อไปดูสินค้าใช่
ไปยืนอยู่ตามเพื่อ โสเภณีก็คือผู้หญิงอืม
ก็เลยมีโอกาสได้เจอตรงนั้น
นึกว่าไปเจอแบบเขามายืนขายกันอยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่ประตูปิดค่ะ
อา
แล้วพี่ก็เอ๊ะก็ประตูก็ปิดแล้วผู้ชายเขาทำอะไรกันนะไปยืนอยู่ตรงประตูพี่ก็เลยเดินเฉียดเข้าไปใกล้ๆอ๋อเขากำลังชมสินคา
อ๋อ <chuckles> ช้มสินค้าอยู่
กลางวันด้วยนะ
<chuckles> นั่นน่ะสิครับทำไมถึงไปกลางวันน่ะ
ไม่ใช่กลางคืนอ้าว คนหนีเมียเที่ยวนี่หนีกลางคืนไม่ได้เมียรู้นะ
ก็แปลว่ากลางคืนต
เอาช่วงเวลาทำงานนี่แห้ละ
องทำงานแล้วก็หาเวลามา
พอเสร็จจากฝรั่งเศสพี่ก็ไปต่อที่อิตาลี
โอ้โฮ
เพราะว่าในวรรณคดีอังกฤษก็จะมีพวกนี้แหละ อังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีพี่ก็ไปที่อิตาลี พอจากอิตาลี นะครับ ตอนนั้นพี่พูดฝรั่งเศสได้ แต่พูดอิตาลีไม่ได้ แต่ไปซื้อของที่อิตาลีพี่ก็ใช้ภาษาฝรั่งเศสไกลๆ
ครับ
ลองพูดดูเอ้ยปรากฏคนอิตาเลียนเขาก็เข้าใจนะแสดงว่าภาษาเขาใกล้กัน
อืม
คราวนี้พอมาถึงเยอรมันท็อปสนุกละสิ พี่ไปซื้อ ตรงแรมพี่พักตรงนี้ตรงข้ามมีศูนย์อาหารพี่ไปซื้ออาหาร พูด คนขายก็พูดอังกฤษไม่ได้พี่ก็พูดเยอรมันไม่ได้ พี่ก็ชี้เอา พี่ชี้ไปที่ไส้กรอก แล้วก็เสร็จแล้ว เขาจะใส่ผัก พี่ก็ทำมือโบกมืออย่างนี้
ไม่เอา
ไม่เอาผัก เขารู้ว่าพี่ไม่เอาไส้กรอกเขาหยิบไส้กรอกออก
เอาแต่ผักมาอ้าวทำไมอะ
แม่ก็หยิบไส้กรอกออกก็นึกพี่ไม่เอา
<chuckles> อา
แล้วเสร็จแล้วพี่ก็ไปชี้แฮม
ครับ
คือพูดง่ายๆฉันจะไม่กินผัก
อา
แต่ฉันจะกินไส้กรอกกับแฮม
แฮม
พอพี่ชี้แฮมเขาก็แฮมใส่ เขาก็เตรียมจะตักผักอีก
อืม
พี่ก็โบกมืออีกไม่เอาผัก
ไม่เอา
แล้วก็ชี้ไปที่ไส้กรอก
เออ
มันเริ่มโมโหอะไรของเนี่ย
ตกลงจะเอาหรือไม่เอา
เอาไส้กรอกจะใส่ผักก็โบกมือเขาหยิบไส้กรอกออก
เออ
ไปชี้แฮมก็จะใส่ผักพี่โบกมือเขาฉีบแฮมเขาเอาแฮมออกไปชี้ไส้กรอก
ก็โบกมือ เออ
จนคนที่อยู่ข้างหลัง
เขาบอกว่า
เขาบอกว่า อยู่ต้องการเนื้อสองอย่างโดยไม่เอาผักใช่ไหมเขาเข้าใจ พี่บอกใช่ ฉันอยากจะกินทั้งซอสเซจและแฮมแต่ฉันไม่กินผัก
อืม
เขาช่วยพูดภาษาเยอรมันให้
อ๋อ
ก็เลยได้กิน
เออ
พอได้กินปั๊บพี่โทรไปที่สายการบินเลย
ครับบอกว่า
ขอเปลี่ยน flight ออกจากเยอรมันวันพรุ่งนี้
<chuckles> รีบกลับบ้านเลยเพราะเรื่องนี้เหรอ
มันอยู่ต่อไปจะใช้ชีวิตยังไง
เออมันช่วงแรกๆน่ะ
ก็ไม่รู้ว่าวันแรกเจออย่างนี้ปั๊บ
<laughs>
นี่จะไม่ได้กินข้าวแล้วนะเนี่ยไม่เอาแล้ว
แค่นี้เนี่ยเป็นเรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆนะ
คือพี่มีความไม่ใช่คิดเรื่องนี้จริงเนี่ยคือเราอยู่3
เออ
วันเนี่ยเราอยู่อังกฤษ3
อืม
วันอยู่เยอรมัน
เยอรมัน
อยู่อิตาลี3 วันอยู่ฝรั่งเศส3 วันเราอยู่มาได้ตลอด
อ่า
อยู่นิวอ่ะออกมาจากซีแอตเทิลไปนิวยอร์กอยู่นิวยอร์ก3
ครับ
วันดูละครหลายเรื่องเลย เสร็จแล้วก็จะออกจากนิวยอร์กปั๊บเนี่ยก็ไป ที่อังกฤษอ่ะก็ดูละครไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์มาดามทุสโซอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็มาฝรั่งเศสไปแวร์ซายไปพระราชวังรูปไปหลายที่หลายแห่ง
อืม
ก็โอเค มาถึงอิตาลีก็เช่นเดียวกันนะก็ไปเที่ยวน้ำพุไปเที่ยว โบสถ์เซนต์ปีเตอร์ที่วาติกันอะไรโอเคก็ใช้ชีวิตได้ คืออิตาลีพี่ก็พูดอิตาเลียนไม่ได้นะ แต่ว่าใช้ภาษาฝรั่งเศส เขาฟังออกอะ
อืม
ใช่ไหมอ่ะก็พอรอดได้ แต่พอถึงเยอรมันไม่รอดค่ะวันเดียว โทรศัพท์ขอเปลี่ยนตั๋วเลย
โอ้โห
ตั๋ววันรุ่งขึ้นว่างไหมถ้าว่างฉันไปแล้วนะ
อืม
ก็ได้ก็เลยไป ก็เลยได้กลับเมืองไทย
ก็จึงเป็นประสบการณ์ที่รู้สึกไม่ค่อยประทับใจ
ไม่ค่อยประทับใจ
ให้ไปอีกไปไหม
ไปไหน
ไปอีกไหมถ้าไปเยอรมัน
เยอรมันน่ะเหรอไม่ไปถ้าเกิดไม่มีคนพาไป ถ้ามีคนพาไป
<chuckles> แต่ถ้าไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยไปได้
แต่พี่ว่าตอนนี้คนเยอรมันน่าจะพูดอังกฤษได้เยอะขึ้นตอนนั้นก็โอ้ยนั่นมันปี
อืมอืม
2515
โอ้ยนานมากนะ2515
62 ปีแล้ว
อืมอืม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่50 กว่าปีอา
52 ปีแล้ว ตอนนี้คนเยอรมันน่าจะพูดอังกฤษได้
ครับ
อ่ะก็บินกลับมาเมืองไทย ทีนี้บินกลับมาเมืองไทย ก็นั่งดูนิตยสาร ตอนนั้นพี่ไว้ผมยาว
อืม
มาถึงปั๊บนี่จะต้องไปสอนหนังสือก็ต้องตัดผม เปิดนิตยสาร ก็เจอภาพร้านร้านหนึ่งอยู่ที่สุขุมวิทจะเอ่ยชื่อร้านเขาเลยนะ ก็มีลูกเจ้ากอแก้วตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วนะคุกกี้เป็นนายแบบ เห็นเดี๋ยวเราไปถึงเราตัดผมทรงนี้ดีกว่า ก็ไปที่ร้านเขา ตามที่เห็นในนิตยสาร ไปถึงก็ไปชี้ที่หน้าร้านเขา ว่าเอาทรงนี้นะเพราะรูปคุกกี้เขาอยู่ที่หน้าร้านด้วยนะ
ครับ
พอเขาตัดให้พี่เสร็จไม่เหมือน ตอบพี่นะเกลียดร้านนี้มากเลย
อ้าวเห็นในรูปแล้ว
ไม่พี่บอกไม่เห็นเหมือนเลยเขาว่าอะไรรู้ไหม
อา
ก็หน้าเดิมก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่ครับ
อ้าวโอ้โฮแรงอะ
แรงไหม
แรง
แล้วตอบคิดว่าพี่ควรจะกลับไปหาเขาอีกไหม
เออแล้วทำไมเขาถึงพูดกับลูกค้าอย่างงี้อะ
แค่ว่าหน้าไม่ได้หล่อเหมือนคุกกี้อ่ะ
<laughs>
ไม่เหมือนคุกกี้มันจะมาว่าทำไมวะ
พอตัดผมพอได้แบบนี้แล้วคิดว่าไม่กลับแล้ว
ไม่กลับแล้ว
จากนั้นชีวิตเป็นยังไงต่อ
ก็เริ่มไปสอนหนังสือเดี๋ยวจะสอนหนังสือ
อาเอาละครับหลังจากสอนหนังสือแล้วนี่แหละครับชีวิตมีรสชาติจริงๆนะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สนับสนุนโดย ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับ มาว่ากันต่อเลย
พอพี่กลับมาพี่ก็มาสอน เนื่องจากว่าพี่จบ ทางด้านวรรณคดีอังกฤษก็มาสอนภาษาอังกฤษ
อืม
นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วสอนวิชาพื้นฐาน วิชาพื้นฐานที่พี่สอนเนี่ย ก็คือวิชามนุษย์กับวรรณกรรม ก็พูดถึงตัวเอกในละครวรรณกรรมของไทยของอินเดียอะไรต่างๆนานา เสร็จแล้วก็พี่ก็รวบรวมบทมหัศจรรย์ ในวรรณคดีไทย มาสอน ตอบเอ้ยพอหลังจากพี่สอนไปแค่ชั่วโมงแรกเกี่ยวกับเรื่องนี้ชั่วโมงถัดไป เด็กลงทะเบียนไม่ลงทะเบียนมาเรียนเต็มไปหมดเลยจะมาฟังบทมหัศจรรย์รู้จักบทมหัศจรรย์ไหม
อืมอืมอืมแค่เนี้ยคืออะไรบทมหัศจรรย์อะเกิดไม่ทัน
เรื่องทางเพศที่ปรากฏอยู่ในวรรณคดีไทยโดยที่มีคำพูดที่ไพเราะที่ต้องตีความ
อ๋อเขาไม่พูดตรงๆ
ไปพูดตรงๆ
อืม
พี่ไปรวบรวมมาจากพระอภัยมณีจากรามเกียรติ์จากอิเหนาจากขุนช้างขุนแผนมารวบรวมแล้วเอามาสอน
อา
พอสอนไปชั่วโมงแรกชั่วโมงถัดไปคนไม่ลงทะเบียนมาเรียนเป็นเยอะแยะเลย
ที่เขาใช้ศัพท์แบบพวกอะไรนะผรุสวาทอะไรอะไรทำนองนี้ไหมหรือว่าเป็นอาเช่นยกตัวอย่าง
ไม่ใช่อ่ะฟังนะ สมภาสพิมพ์ดุจริมแม่น้ำตื้น
อา
ไม่มีคลื่นแต่ละรอกกระชอกเฉา
อาคลื่นกระชอกแล้ว
เจอสายทองดุจต้องพายุว่าว
อา
พอออกอ่าวก็ล่มจมลงไป
คือกำลังจะบอกว่าล่มปากอ่าว
ก็ไม่ถึงขนาดอย่างนั้นต้องตีความให้ลึกไปกว่านั้น
ลึกกว่านั้นอีก
สมภาสพิมพ์ดุจริมแม่น้ำตื้น
อันนี้หมายความว่า
นางพิมพ์เนี่ยเขาเป็นสาวโสด
อืม
นะคะ เวลาทำอะไรกับนางพิมพ์เนี่ย มันเหมือนกับเรือที่แล่นไปน้ำตื้นมันฝืดไหมล่ะ
อืมอ๋อ
<laughs> เข้าใจอย่างเขาพูดเรื่องความฝืดได้เพราะมากสมภาสพิมพ์ดุจริมแม่น้ำตื้น
เออโอ้โฮต้องตีความ
ไม่มีคลื่นแต่ละรอกกระชอกเฉา
คลื่นก็คือ
ก็แปลว่านางพิมพ์ไม่ประสีภาษา
อาๆ
ใช่ไหมคือไม่โยกโยกอะไรต่างๆนานาแต่ว่ามันได้อารมณ์
อา
ไม่มีคลื่นแต่ละรอกกระชอกเฉา
อา
ปะสายทองดุจต้องพายุว่านางสายทองเนี่ยมันเป็นต้นห้องของนางพิมพ์
ครับต้นห้องคือ
อยู่เฝ้าหน้าห้องไง
อยู่ก่ออ๋ออยู่หน้าห้องอืม
มันเก็บภาษีพายแก้วอ่ะ
ใครที่จะเข้ามาจะต้อง
จะต้องไม่ใช่จะจ่าย
จ่าย หรือใช้วิธี
ต้องมีอะไรกับเธอด้วย
เอ๊ยอย่างงั้นเลยเหรอโอ้
ปะสายทองดุจต้องพายุว่าว
โฮ อา
เจอนางสายทองเหมือนโอ้โหเหมือนพายุ
อา
คล่อง
<chuckles> ยังไงต่อ
พอออกอ่าวก็ล่มจมลงไปแป๊บเดียวเรียบร้อยเลย
อืม แป๊บเดียว <chuckles>
เข้าใจยัง
อืม
พี่เอาเนี่ยพี่รวบรวมมาเลยนะ จากหลายๆวรรณกรรม
รวบรวมได้เยอะไหมครับ
เอาเยอะมาก
อืม
มันมีตั้งหลายตอน
เพราะว่าวรรณคดีพวกนี้หรือวรรณกรรมพวกนี้เขามักจะมีเรื่องอย่างเงี้ยแทรกอยู่
มีเรื่องอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นความไพเราะของภาษา
อา คือไม่ได้ต้องแบบบอกกันตรงๆหรือแบบอะไรคือเขาจะใช้วิธีการแต่งอ้อมไปอ้อมมา
ไอ้อย่างนั้น ถ้าเกิดพี่ไม่อธิบายป๊อปจะไม่เข้าใจเลย
ไม่เข้าใจใช่เพราะเราไม่ได้เรียนมา
ใช่ไหม
อืม
สมภาสพิมพ์ดุจริมแม่น้ำตื้น
ไม่รู้แล้วคืออะไร
ต๊อบต้องนั่งคิดว่าน้ำตื้นอ๋อถ้าเรืออยู่กับน้ำตื้นมันฝืด
น้ำตื้นเป็นยังไง อาครับ
มันไม่แคล่วมันไม่คล่อง แต่ว่าสายทองดังต้องพายุว่าวเนี่ย
อืมอันนี้มาเป็นพายุ รอ
แรงมากแสดงตัวเก่งเหลือเกิน
ภาพมาเลยนะภาพมันลอยมาเลยว่าสายทองมายังไง
พี่ก็จะอธิบายเรื่องรามเกียรติ์พระรามไทยกับพระรามอินเดียต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ อ๋อ
ก็เด็กเรียนเต็มห้อง
อาครับ
แล้วก็พี่ก็สอนภาษาอังกฤษด้วย
อืม
นะคะ ในช่วงเวลาที่พี่กลับมา 2515 พี่กลับมา 2516 เกิดอะไรขึ้นตอบ
เกิดประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยต้องจารึกไว้
คือ
14 ตุลา
14 ตุลา
16
2516 เด็กจำนวนหนึ่งไม่พอใจการร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ซึ่งยาวนานเหลือเกินร่างไม่เสร็จทักทีเธอก็ออกไปแจกใบปลิวและเธอก็ถูกจับกัน
อืม อืม
พอถูกจับปั๊บ เด็กๆเขาก็เริ่มก่อวอร์ด ที่ลานโพ หน้าคณะศิลปศาสตร์
เนี่ยครับธรรมศาสตร์ใช่
เริ่มมีการแสดงปาฐกถาปราศัยดังต่างๆโอ้ยตอบ คนก็ทยอยมาจากโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มหาวิทยาลัยนั้นมหาวิทยาลัยนี้เต็มธรรมศาสตร์
อืม
จนกระทั่ง เด็กทั้งหลาย ตัดสินใจจะออกลงเดินถนน
อืม
คือจะมาอยู่ในธรรมศาสตร์นี่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาจะลงแล้วเดินถนน อาจารย์ทั้งหลายจึงต้องมีการประชุมกัน ว่าเราจะช่วยเหลือดูแลเด็กเหล่านี้อย่างไร
อย่างไร
ผลสุดท้ายก็มีการปรึกษาหารือกันเรื่องการจัดขบวน
อืม
หนึ่ง จะต้องมีธงชาติ และธงศาสนา ก็คือธงไตรรงค์และธงสีเหลืองธรรมจักร
อืม
จะต้องมีพระบรมฉายาลักษณ์
อืม
จะต้องมีพระพุทธรูป
ครับ
เอาเด็กนักเรียนหญิงอยู่ข้างหน้า
อืม
ถือพระบรมฉายาลักษณ์
ถือชายลักษณ์อืม
และเด็กผู้ชายอุ้มพระพุทธรูป
อืม
แล้วก็มีการถือธงออกไปข้างหน้า แล้วต้องออก วันเสาร์อาทิตย์ไม่ออกวันธรรมดา
เพื่อไม่ให้รถติดรบกวนการจราจร หรือคนเยอะ
คนอะไรเยอะ
คนที่มาร่วมชุมนุม
ไม่ใช่คนมีชุมนุมมันเยอะอยู่แล้ว
เพื่อให้เยอะ
ตอนนั้นสนามหลวงเนี่ยเหมือนจตุจักรปัจจุบันเป็นตลาดนัดเสาร์อาทิตย์
อ๋อตลาดนัด อืม
ต้องการคนนี้มาตลาดนัดเสาร์อาทิตย์สมทบ
สมทบอืม
แม้เราจัดริ้วขบวนแบบนี้
อืม
แสดงว่าถึงแม้จะมีการเดินขบวนกัน ความจงรักภักดีในชาติศาสน์กษัตริย์ชัดไหม
ชัดเจน
ชัดมากไม่ใช่แบบม็อบสมัย ที่ไม่มีชาติศาสนาอันนี้มีชาติศาสนาอย่างชัดเจน
อืม แล้วก็เอาธรรมนำหน้าด้วย
ใช่ เสร็จแล้วเนี่ย ก็เดินขบวนไป
อืม
พี่ออกมาเดินกับเด็กด้วย
ครับอยู่ตรงไหนครับข้างหน้าหรือกลางหลัง
ไม่พี่ก็อยู่กลางๆไม่ได้โอ้ยอันนี้เราให้เด็กเป็นคนที่โดดเด่น
อา แต่อาจารย์นี่ก็ร่วมด้วยนะ
ใช่หลายคน เสร็จแล้วพี่ก็เริ่มเดินพอเดินเสร็จเรากลับเข้าไปอยู่ธรรมศาสตร์คืนนั้นค้างแรมกันที่ธรรมศาสตร์
อืม
พี่ก็ค้างแรมโดยไปนอนในห้องพักครูของพี่นั่นแหละ นอนอยู่ทั้งคืนที่นั่นแต่ก่อนที่จะไปนอน วิ่งมาที่ประตูพอเขาบอกทหารมาถอย <laughs> วิ่งมาที่ประตูทหารมาถอย
อืม
จนนั่งตกดึกเราก็ขึ้นไปนอน เด็กบางคนที่อยู่ข้างนอก ไปเอารถเมล์ มาปิดขวางหน้าประตูทางเข้าธรรมศาสตร์
ไปยึดรถเมล์เขาใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ไปยึดรถเมล์มาขวางไว้หน้าประตูธรรมศาสตร์
อา
พี่ตื่นมาตอนเช้า พี่จะกลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่า พี่ขับรถออกมาตอนนั้นพี่ขับรถ นิสสันสีม่วง
ครับ
เด็กนักเรียนจำได้สีม่วงมันเหมือนใครที่ไหนล่ะ
อืมๆมีอยู่คันเดียวเนี่ยแหละ
รถอาจารย์เสรีรถอาจารย์เสรีเปิดทางเปิดทางเปิดทาง พอเปิดทาง <coughs> พี่ขับรถมา จนถึงหน้าลานพระบรมรูปทรงม้า มีเด็กนักเรียนมีเด็กนักศึกษากลุ่มหนึ่ง วิ่งมาขวางรถพี่อาจารย์ช่วยผมด้วย อะไรเกิดอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อา
ว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กถึงมาขอความช่วยเหลือ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักโฆษณากันประเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ ใช้ประจำ ซักแล้วผ้าสะอาดดีมากค่ะ หอมติดใจ ไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ 2.2 DDI Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 DDI Max Force
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak 2.2 และ 3.0 DDI Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็ก
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่มกระชับเอาเรื่อง
กลับมาช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นยังไง
เส้นเดินทางที่เด็กบางคนจะกลับบ้าน
อ่า
จะต้องผ่านสวนรื่นซึ่งเป็นกองบัญชาการของทหาร
ครับ
จึงทำให้ มีความพยายามกันไม่ให้เด็กไปแล้วเด็กที่ฝืนจะไปเนี่ยก็ได้โดนทำร้าย
อืม
เด็กก็กระโดด หนี
จะหนีเข้ามา
จำได้ไหมคะ
อืม
ประตูวังเปิดให้เด็กเข้าไปอยู่ในนั้น
อ่า
เสร็จแล้ว เด็กพวกนั้นมาบอกพี่อาจารย์ครับตำรวจจะทำร้ายพวกเราครับ
อืม
พี่บอกทำไมเพราะอะไรเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาจะกลับบ้านผ่านสวนรื่นตำรวจไม่ให้ไปพวกหนูก็จะไปฝืนเขาสิหนูก็หลีกเลี่ยงทางไปอ่ะ พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรได้มากพี่ก็กลับบ้านกำลังจะอาบน้ำอาบท่า เด็กโทรศัพท์เข้ามาที่บ้านตอนนั้นมือถือยังไม่มีโทรบ้าน อาจารย์ครับช่วยพวกผมด้วย พวกผมกำลังจะทำระเบิดขวด
ถูกจับ โอ้
โดยการใช้วัตถุต่างๆจากห้องแลบของจิตวิทยาอาจารย์ช่วยผมด้วยพี่เลยบอกว่าเธออย่าเพิ่งทำอะไรเดี๋ยวครูไปวางหูเสร็จ พี่ขับรถกลับธรรมศาสตร์
เออนี่ฮะเขาก็กลัวจะเกิดเหตุจลาจลหรือเปล่าแล้วจะเป็นการทำร้ายร่างกายกันด้วยเกิดความบาดเจ็บล้มตายกันด้วยนะฮะ
ใช่บอกอย่าพึ่งเดี๋ยวครูไป
อ่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นวันนี้เวลาของรายการคุยอย่างเสรีหมดลงแล้วติดตามต่อในตอนหน้ากำลังเข้มข้นเลยนะครับวันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ